อ่ะทีนี้เราก็ นะคะ มาคุยกันค่ะนะคะ นักกฎหมายนะคะที่พูดถึง กรณี ธีรยุทธ์นะคะสุวรรณเกษรที่ไปร้องพรรคเพื่อไทย ล้มล้างการปกครอง6ข้อเนี่ยนะคะบอกเลยนะคะบอกว่ามั่นหน้าเนาะ คือพอไปอ่านครบทุก6ข้อแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ทำให้คิดนะคะว่า ทั้ง6ข้อนี้ก็มาจากการที่บ้านป่านะคะต้องการเอาคืนหรือเปล่า ก็คือมันไปเกี่ยวข้องอะไรล่ะ วันนี้ที่ต้องพูดก็เพราะอะไรรู้ไหมคะ คดีล้มล้างการปกครองไปต่อหรือพอแค่นี้ลุ้นศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องนะคะก็คือรายการประเทศไทยต้องมาก่อน คือแต่ก่อนนี้ประเทศไทยไม่ต้องมาก่อนเหรอคะมึงมาก่อนใช่ไหม นะคะไอ้คางคกเขาบอกว่าการเมืองจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อยู่ที่ศาล รัฐธรรมนูญจะรับคำร้องล้มล้างการปกครองหรือไม่ ซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีการ ตัดสินกันนะคะว่าจะรับไว้พิจารณาหรือไม่ หลังจากรับไว้พิจารณาแล้วเขาก็จะต้องเริ่มนับหนึ่งนะคะไต่สวนชั้น14ขยี้ทักษิณดึงยุบเพื่อไทยย้ำประชาชนลงถนนที่อยู่เงื่อนไขปัญหาบ่อนขายแผ่นดิน 99 ปีแหล่งพลังงานทับซ้อนลั่นนักการเมืองไม่ทำหน้าที่คัดค้านต้องเป็นหน้าที่ประชาชนออกมายับยั้งถามจริงๆค่ะว่าใครใช้มึงคะ นะคะ คางคกเขาบอกว่าเขาเรียกตัวเองว่าเป็นวิทยากร นะคะ เป็นวิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนหลอมรวมประชาชนที่ไหนวะ นะ ก็ไลฟ์เฟซบุ๊กบอกว่าจะศาลเนี่ยรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครองหรือเลื่อนออกไปลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะคะว่าจะมีคำตอบพรุ่งนี้ไม่ได้ลุ้นแต่หวยนะคะลุ้นด้วยว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะคะจะรับคำร้องนี่หรือไม่ แต่ถึงที่สุดเนี่ยนะคะคางคกเขาเชื่อว่าศาลจะรับคำร้องไว้พิจารณาค่ะ แล้วบอกว่าไม่เชื่อว่ารัฐบาลของอุ๊งอิ๊งแพทองธารจะอยู่ได้นานจนถึงแก้รัฐธรรมนูญแล้วเสร็จ เพราะมีคำร้องเรียนเอาผิดมากมายให้ส่งองค์กรอิสระตรวจสอบ แต่องค์กรเนี่ยนะคะแต่ละองค์กรเขาไต่สวนล่าช้าจะทำให้ประเทศมีบ่อนคาสิโน8แห่ง นะคะแล้วยังมีปัญหาในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลรวมทั้งรัฐบาลจะผุดโครงการขายแผ่นดิน99ปีอีก นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็จะบอกพูดถึงเรื่องการแจกดิจิตอลวอลเล็ตที่กระทบกับระบบเงินตราของประเทศด้วย ซึ่งทั้งหมดโครงการเหล่านี้ล้วนเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งสิ้น นะคะ ส่วนคำร้องของธีรยุทธ์สุวรรณเกษรยื่นศาลรัฐธรรมนูญใน6ประเด็นข้อหาทักษิณเพื่อไทยล้มล้างการปกครองคงต้องจับตาในวันพุธนี้ศาลจะรับคำร้องหรือไม่โดยเชื่อว่ารับแน่นอน เสร็จแล้วเนี่ยนะเรื่องของการยื่นเรื่องนู่นนี่นั่นเนี่ยจะบอกเลยนะคะว่าการยื่นเรื่องที่จะอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเป็นกระบวนการของอย่างที่เขาเรียกกันว่านิติสงครามทำไปเถอะค่ะ เราห้ามคนพวกนี้ไม่ได้แต่ในขณะเดียวกันดิฉันบอกว่า นะคนพวกนี้เราห้ามไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นมิตรกับเรามันเป็นศัตรูกับเรามาโดยตลอดเพื่อไทยเนี่ยนะไม่เคยได้รับความเมตตากับคนเหล่านี้อยู่แล้ว เพื่อไทยไม่เคยได้รับความชื่นชม จากสื่ออยู่แล้ว แล้วก็มาวันนี้นะฮะฉันบอกว่าการไปยื่นเรื่องไม่ว่าจะเป็นยื่นกกต.สอบอิงปมตั้งสมศักดิ์ณัฐวุฒิหรือในกรณี มินิฮาร์ทหรือแม้กระทั่งล้มล้างการปกครองวันนี้ในวันพรุ่งนี้ น่าจะชี้ชัดว่า ศาลเนี่ยนะจะรับคำร้องหรือไม่ ซึ่งนะคะไอ้คางคกเขาออกมาพูดค่ะเรื่องจริงๆดิฉันไม่อยากพูดถึงแล้วนะคะ แต่เฮ้ยมึงไม่เลิกเลย มึงกำลังจะคอยดูว่าศาลเนี่ยเขาจะรับไหมถ้ารับนี่ก็คือ นะหมายความว่าเพื่อไทยแม่งล่มสลายแล้วมึงก็จะได้ดีอกดีใจตีปี๊บนะรายการไม่จัดแล้วนะรอยินดีปรีดาวันพรุ่งนี้ ในส่วนตัวของดิฉันบอกว่าเรื่องพวกนี้นะคะมันเป็นกระบวนการถ้ามันเป็นกระบวนการทางศาลทางกฎหมายแน่นอนค่ะมันก็ต้องสู้กันไปอีกนานใครล่ะคะที่เขา โดนกล่าวหาหรือโดนอะไรนี่แค่รับคำร้องนี่มึงก็คิดว่าเพื่อไทยเนี่ยนะคะเขาจะต้องสูญสิ้นเขาจะต้องตายหาเขาจะต้องอะไรมึงเป็นคนยังไงคะ มึงเป็นคนยังไง อ่ะทีนี้เราก็ นะคะ มาคุยกันค่ะนะคะ นักกฎหมายนะคะที่พูดถึง กรณี ธีรยุทธ์นะคะสุวรรณเกษรที่ไปร้องพรรคเพื่อไทย ล้มล้างการปกครอง6ข้อเนี่ยนะคะบอกเลยนะคะบอกว่ามั่นหน้าเนาะ คือพอไปอ่านครบทุก6ข้อแล้วเนี่ยนะคะ มันก็ ทำให้คิดนะคะว่า ทั้ง6ข้อนี้ก็มาจากการที่บ้านป่านะคะต้องการเอาคืนหรือเปล่า ก็คือมันไปเกี่ยวข้องอะไรล่ะ นะที่บอกว่าหาว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนู่นนี่นั่นหาว่าทักษิณไปกดดันพรรคเพื่อไทยไม่ให้พรรคมันเนี่ยนะมาเป็นรัฐบาลไม่ให้มันเข้ามาเป็นอะไรนู่นนี่นั่น นะดิฉันบอกว่า แค่อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้วค่ะ นะยิ่งพูดเนี่ยคนก็ยิ่งเห็นว่าไต่มึงคืออะไร นะจริงๆแล้วไม่ได้ล้มล้างอะไรนะคะนะพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาล้มล้างพรรคมึงแค่นั้นเองค่ะพรรคมึงไม่ได้ไปต่อแล้วพรรคมึงยังมามีประเด็นนู่นนี่นั่นอีก อ่ะว่ากันไปนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาตามกันดูค่ะว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องนะคะล้มล้างการปกครองของพรรคเพื่อไทยที่ถูกร้องหรือไม่แล้วก็มาช่วยกันดูนะคะเพราะคางคกมันบอกว่ายังไงก็โดนแน่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้คางคกเนี่ยนะซึ่งมันไม่เคยที่จะทายอะไรถูกวันนี้มันจะทายถูกหรือเปล่าวันพรุ่งนี้ค่ะนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะทักทายกันเข้ามาขอสุดปังหน่อยค่ะนะคะวันนี้คือจริงๆดิฉันอยากจะบอกว่า ประเด็นที่จะพูดเนี่ยนะมันยังจะมีประเด็นของนะพรรคประชาชนด้วยแต่ว่าเดี๋ยวรวบรวมทีเดียวเพราะวันนี้อยากพูดเรื่องนี้ก่อนนะคะพรรคประชาชนวันนี้นะคะเขาเริ่มบิดนะคะเริ่มที่จะแบบรู้ตัวแล้วว่าไอ้การต่อสู้ของเขาเนี่ยนะคะมันสเปะสปะจนกระทั่งทำให้มวลชนหรือฐานเสียงของเขาเนี่ยเริ่มเอาใจออกห่าง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ประกาศเสียงแข็งเลยค่ะว่ายังยึดแนวเดิมที่ต้องการจะ แก้กฎหมายนู่นนี่นั่น และยิ่งไปพูดอย่างนี้เนี่ยนะคะดิฉันบอกว่า หมายความว่าเขารู้ตัวแล้วไงฮะว่าฐานเสียงของเขาเนี่ยมันเริ่มล่อยหลอแล้วคนที่เลือกเขาเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากการที่คิดว่าเขาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยคิดว่าเป็นพวกเดียวกันกับพรรคเพื่อไทย แต่วันนี้มันชัดเจนแล้วคุณยิ่งทำตัวนะคะเป็น ฝ่ายตรงข้ามกับเพื่อไทยเท่าไหร่นะคะคะแนนเสียงของคุณนะที่ได้จากการที่มีการเลือกตั้งบัตร2ใบแล้วไปเลือกให้คุณเบอร์ใบหนึ่งเนี่ยจะไม่มีอีกแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า มันก็เริ่มมีการออกมายืนยันแล้วค่ะว่าพรรคเขาเนี่ยนะคะยังคงเดิมคงยืนยันจะต้องแก้คงยืนยันจะต้องนู่นนี่นั่นเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าวันนี้คนไทยเนี่ยนะคะอยากจะแก้ปากท้องหรืออยากจะแก้กฎหมาย นะคะ สำหรับใครที่ดูถึงตรงนี้นะคะดิฉันอยากจะฝากขอบคุณนะคะสำหรับคนที่สั่งยาแคปซูลสมุนไพรตาเอ็นดีและคนที่สั่งชาสุภลักษณ์เข้ามาขอบคุณมากๆค่ะ นะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยบอกว่า พอฟังปุ๊บเนี่ยนะคะ จดเบอร์โทรศัพท์นะต้องย้อนฟังหลายครั้งจนกว่าจะจดเบอร์ได้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าดูใน YouTube มันจะมีเบอร์โทรศัพท์นะคะอยู่ข้างล่างค่ะ นะหรือคือดิฉันก็บอกว่าคือเหมือนรู้สึกผิดเลยเพราะว่าเขาบอกว่าให้บอกเบอร์โทรศัพท์ช้าๆคือดิฉันเป็นคนพูดเร็วนะคะพอบอกเบอร์ก็บอกเร็วเขาก็จดไม่ทันขอบคุณนะคะทุกๆคนที่สนับสนุนนะคะในการสั่งชาสมุนไพรนะคือตัวของชาสุภลักษณ์เนี่ยสรรพคุณก็คือนะครับจะแก้อาการกรดไหลย้อนมันเป็นสมุนไพรที่ช่วยย่อยไขมันค่ะสำหรับใครที่กินอาหารแบบบางทีเราไม่รู้แล้วค่ะว่ามันมีไขมันปนเปื้อนหรือปนอยู่เท่าไหร่นะคะชาตัวนี้นะคะจะย่อยออก และในขณะเดียวกันเขาก็จะไปสลายไขมันที่เกาะอยู่ตามพุงตามแขนตามขาของเราเนี่ยนะคะออกด้วย ซึ่งกินไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะคะน้ำหนักของเราเนี่ยนะคะที่มันเคยเยอะจากการที่มีไขมันอยู่เยอะเนี่ยนะคะ เมื่อเอาของเสียออกเนี่ยนะคะมันก็จะ เริ่มดีคือตัวจะเบาเอาอย่างนี้ดีกว่า นะคะขอบพระคุณค่ะพระครูอุดมสุวรรณสถิตบอกว่าสุดยอดจริงๆค่ะ นะคือหลายคนบอกว่ามีพี่คือดิฉันบอกว่าจะทำรีวิวก็ยากเพราะว่าส่วนใหญ่ นะคนที่สนับสนุนเราเขาโทรเข้ามาสั่ง บอกว่าเนี่ยไปหาหมอนะคะ ปรากฏว่าไขมันลงน้ำหนักก็ลงไป5 กิโล ตัวคือพูดง่ายๆว่าท้องเนี่ยที่มันเคยบวมเคยโตเนี่ยนะมันยุบลง แล้วคนที่เป็นกรดไหลย้อนที่ฉันบอกเลยค่ะว่าโรคกรดไหลย้อนเป็นโรคที่ไม่ได้ร้ายแรงทำให้เราถึงตายหรืออะไรแต่ทรมานน่ะรำคาญ บางทีตอนกลางคืนดึกๆเนี่ยนะต้องลุกขึ้นมาแบบมันเปรี้ยวเสียดขึ้นมายอดอกเงี้ยนะคะแล้วก็เลอออกมาเนี่ยกลายเป็นอาหารเนี่ยไม่ได้ย่อยเลยเป็นชิ้นเป็นอาอยู่อย่างนั้นทำให้แสบคอทำให้แบบเลี่ยนจนนอนไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะแล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่ขับถ่ายเพราะว่าอาหารมันไม่ย่อยพออาหารไม่ย่อยเราก็จะไม่ขับถ่ายออกไปก็วนอยู่ในนั้นจนกลายเป็นกรดไหลย้อนและเป็นโรคที่ฉันบอกว่าหายยากด้วย ตัวนี้นะคะใครสนใจเดี๋ยวโทรเข้ามาค่ะมันก็จะช่วยในเรื่องของการย่อยสลายไขมันนะคะย่อยไขมันที่กินเข้าไปสลายไขมันเก่าที่เกาะอยู่ตามร่างกายตรงพุงตรงแขนตรงขานะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารใครที่มีอาการท้องอืดเฟ้อนะคะแน่นท้องจุกเสียดนะคะแล้วก็รู้สึกอึดอัด นะคะ คือบางทีก็อยากจะมันจะช่วยขับลมด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยย่อยอาหารช่วยขับลมแล้วก็ช่วยขับถ่ายใครที่ท้องผูกเป็นประจำหรือใครที่ท้องผูกเรื้อรังไปชงกินได้เลยค่ะ1ห่อของเราเนี่ยนะครับบรรจุ42ชา550 บาทค่ะนะคะตอนนี้มีบริการส่งฟรีมีปลายทางค่ะใครนะคะที่มีอาการแบบที่ฉันว่านะคะลองสั่งไปชิมดูเลยค่ะรับรองค่ะนะคะส่วนคนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจเบาหวานความดันนะคะไขมันในเลือดสูงนะหรือคนที่มีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตโรคเกี่ยวกับเส้นนะซึ่งดิฉันจะพูดเสมอว่าอาการที่จริงๆมันมีอาการหลายอย่างแต่อาการที่วันนี้คนเป็นมากที่สุดก็คืออาการกล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาทนะคะไม่มีอะไรคลายกล้ามเนื้อได้ดีเท่ากับสมุนไพรสนใจนะคะเดี๋ยวโทรเข้ามาค่ะ 0897899953 นะคะใครสนใจโทรมาได้เลยค่ะขอพูดอีกครั้งค่ะ 0897899953 ค่ะนะคะขอบคุณทุกๆคนนะคะวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดีและวันพรุ่งนี้นะคะขอให้ได้เป็นเศรษฐีนะคะในช่วง 4 โมงเย็นค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ